สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้มาอัปเดตกันสำหรับในเรื่องของเงินสงเคราะห์นะครับซึ่งก็มีการโอนนะครับด้วยกันเนี่ยสามรอบ ก็คือวันที่ สิบหก กันยายนนะครับวันที่ สิบเจ็ด กันยาแล้วก็วันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะสามวันนะครับซึ่งกำหนดดังกล่าว ก็จะมีการโอนให้กับนะครับผู้ที่ได้รับนะซึ่งเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยกลุ่มนะครับผู้สูงอายุ นะครับเป็นผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกรมบัญชีกลางแจ้งรายละเอียดนะครับจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุนะครับเริ่มกลุ่มแรกนะวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะครับเงินโอนเข้าบัญชีนะครับโดยมีรายละเอียดนะดังนี้นะครับ สำหรับผู้ที่อายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป ที่ได้รับสิทธิ์ในการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะได้รับนะครับในอัตรา หนึ่งร้อย บาท ต่อเดือนเป็นระยะเวลา แปด เดือนนะครับก็คือกุมภาถึงกันยายนปี หกแปด นะครับ ช่องทางของการรับเงินนะครับก็จะจ่ายตามลำดับดังนี้ หนึ่ง จะโอนเข้าบัญชีเงินฝากผู้ที่นะครับมีสิทธิ์ แจ้งตามหนังสือยินยอมการโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบุคคลอื่นนะครับอันนี้ก็ถ้าเรามีการยินยอมสำหรับในเรื่องของการเตรียมพร้อมนะครับเกี่ยวกับการโอนนะเข้าบัญชีร่วมก็จะเข้าช่องทางนั้น หรือหลักๆเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นการโอนเข้าบัญชีกลุ่มพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับอันนี้ก็สามารถตรวจสอบตรวจเช็คได้นะครับซึ่งตามกำหนดเนี่ยนะครับโอนสามรอบใช่ไหมครับก็จะมีวันที่ สิบหก กันยายนเนี่ย เขาก็อ้างอิงในเรื่องของวันเดือนปีเกิดของผู้มีสิทธิ์นะครับซึ่งเขาก็ระบุไว้ว่าเกิดก่อนวันที่หนึ่งมกราคมปี สองสี่เก้าหก นะครับ ใน รอบวันที่ สิบหก กำหนดวันเดือนปีเรียบร้อยเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องเช็คเรื่องของเกี่ยวกับบัญชีให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับผมอันนี้ก็จะต้องรับทราบกันในรอบแรก ส่วนรอบที่สองก็คือวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับผมก็เกิดระหว่าง วันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองสี่เก้าหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองห้าศูนย์สอง นะครับก็ต้องเตรียมบัญชีให้พร้อมภายในวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับ อีกหนึ่งรอบนะฮะก็คือวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับผมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองห้าศูนย์สาม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี สองห้าศู ศูนย์แปด ต้องดำเนินการเตรียมพร้อมสำหรับบัญชีภายในวันที่ สิบห้า กันยายนปี สองห้าหกแปด เช่นกันนะครับ กรณีที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้ให้ยื่นหนังสือนะครับ เอ่อ เพื่อความยินยอมเนี่ยนะครับภายวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะฮะซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องบัญชีเนี่ย ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยตอนนี้สิ่งที่จะต้องตรวจสอบนะก็คือเรื่องของเกี่ยวกับการโอนเงินเข้าหรือไม่เข้าอย่างไรนะครับผมสามรอบนะสิบหกกันยานะครับผู้ที่เกิดก่อนหนึ่งมกราคมปีสองสี่เก้าหก สิบเจ็ดกันยาเกิดระหว่างหนึ่งมกราคมปีสองสี่เก้าหกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมปีสองห้าศูนย์สอง สิบแปดกันยาครับผมเกิดระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมปีสองห้าศูนย์สามถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมปีสองห้าศูนย์แปดนะครับผมนะก็ภาพประมาณนี้สำหรับในเรื่องของเงินยังชีพนะครับผมเพราะนั้นเนี่ยโดยภายใต้รายละเอียดนะครับท่านสามารถสอบถาม เกี่ยวกับ call center กรมบัญชีกลางนะครับ ศูนย์สอง สองเจ็ดศูนย์ หกสี่ศูนย์ศูนย์ ในวันและเวลาราชการนะครับอ่าก็ถือว่าอัปเดตกันประมาณนี้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรทราบนะครับหรือว่ารายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นการโอนก็เป็นไปตามรายละเอียดที่แจ้ง ส่วนจำนวนนะครับผมก็แปดเดือนก็เดือนละร้อยก็แปดร้อยบาทสูงสุดนะครับผมที่จะได้รับนะครับอ่ะยังไงก็ถ้าเงินโอนเข้าเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปด้วยนะว่าได้รับหรือไม่ได้รับอย่างไรนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมดูเงื่อนไขรายละเอียดนะว่าเขาระบุกลุ่มที่จะได้รับเป็นกลุ่มไหนอย่างไรนะครับผมภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับเดี๋ยวยังไงมีข้อมูลอื่นใดที่เป็นประโยชน์เราจะนำกลับมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผมแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ